สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพจจานเดียวก็เมี่ยวได้บายพัศวีค่ะ มาค่ะวันนี้ พบกับเราเจอกันเราค่ะเรียกว่าไม่ได้มาค่ะเรียกว่า พอดีติดธุระอยู่ค่ะ ติดธุระยุ่งๆหลายอย่างติดธุระ เบอร์ออก <laughs> ติดภารกิจส่งของให้ลูกค้าค่ะ ก็จะวนเวียนไปนู่นไปนี่แล้วก็ไม่ได้มาเรียกว่าหยุด1วัน ค่ะ ก็เหมือนที่บอกแล้ววันไหนถ้ามีเวลาก็มาทำค่ะใจอันอยากมาทำทุกวันแต่ว่าถ้ามันยุ่งจริงๆก็ต้องหยุดค่ะถึงวันนี้ ไม่ยุ่งค่ะ เสร็จภารกิจแล้ววัน นี้มากินข้าวกันแล้วค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูง่ายๆค่ะ มีอะไรก็ทำให้นั่นกิน มีลูกชิ้นอยู่แล้วถึงก็มีผักกวางตุ้งอยู่ค่ะแล้วก็เลยผัดน้ำมันหอยใส่ลูกชิ้นปลาแล้วก็ทอดไข่ค่ะเห็นกันไหมนี่ ไม่รู้เห็นไหมอ่ะค่ะ โต๊ะมันแหลกทอดไข่ แล้วก็ น้ำชุบลูกอึกค่ะ น้ำชุบลูกอึก นี่ค่ะ น้ำชุบลูกอึกแล้วก็ลูกเนียง ซื้อลูกเนียงมา20 บาทวันก่อนทุ่งเดียวเติบค่ะลูกเนียงตั้งว่าทุกแล้วแหละช่วงนี้บางโลก็บางที่ก็โลไล่ตังช่วงนี้20 บาทค่ะ ทุ่งเดียวเติบ ค่ะมาค่ะกินข้าวกันเรา บ่าย 2แล้ว ค่ะ เสร็จภารกิจงานบ้านก็ กินข้าวกันเรา กินโนง่ายๆค่ะยังไงก็กินในนั้นตามสไตล์พัศวีแล้วค่ะ ไม่สนาค่ะ ยังไงที่บ้านก็ทำมันนั่นกิน ยุ่งตะกี้ปักเมียนพอปัจเวียน เดี๋ยวนี้มันคนได้มีงานทำนะคะ <laughs> ไม่ได้ว่างงานเหมือนเมื่อก่อนแต่เป็นแม่บ้านอย่างเดียว เดี๋ยวนี้เป็นผู้หญิงได้มีงานทำนะคะ เก่งใจสามี จ่ายเบี้ยสามีมาหลายปีแล้ว ทำงานเองได้มั้ง <laughs> แต่ทำงานก็คืองานอยู่บ้านนี่แหละค่ะค่ะขายตามภาษาแต่ว่า คือได้อยู่บ้านไม่ต้องออกไม่ใช่ต้องไปตีแปดว่าเช้ารอบตีเสตีห้าวันเย็นไม่ใช่พนันแหละ คือทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะขายตามภาษา ค่ะ เก่งใจสามีก็ทำงานอยู่คนเดียว ซึ่งเราในหยุดงานไปหลายปีแล้วก็เลยให้ได้ทำได้มั้ง หนึ่งแกเงาสองได้เบียร์มีอาชีพ ได้เบียร์ตัวเองใช้ เด็กนุ่มเวลาอยากได้เลยต้องขอสามี เก่งใจเขาให้นะแต่ว่าเราเก่งใจเขา ไข่ทอดค่ะ ไข่ทอดใส่ว่างอ้อมแดง กินกับน้ำชุบลูกอึก เรียกว่าอันไปราด ได้ลูกอึกมาทุ่งนึง ทุ่งเดียวเท่า10 บาท อะด้วยแขน ขออนุญาตหมึกน้ำบิดค่ะแขน โอเค วันนี้ห้ามาลูกต่อ ยังแต่ลูกเนียง บางที่ซื้อมาก็กินไม่ทันค่ะพอกินอยู่คนเดียว ลูกสาวก็ไม่กิน ลืมบอกไปว่า100ค่ะ <laughs> น้ำชุบลูกอึกพุดแพทได้แรงค่ะ ใส่ลิปีไปกับมือนะ ลูกเจ้าว่าเพชรลาวไปถึงบงนู้นหรอ เพชรบัก ช่วยในหลงแย่งเขายังเป็นพวงอยู่เลยเขามาคัน วันนี้โชคดีมากเลยซักผ้า ฝนไม่ตกที่วันนี้ เรียกว่าถ้าจำไม่ผิดก็ไม่ตกที่นะ รู้สึกว่าไม่ตกที่แล้วว่า ก็ตกกันเนาะ แกจนจำไม่ได้ฝนตกก็ไม่ตกวันวัน มาล่ะ กินน้ำ อิ่มแล้วค่ะ โอเค วันนี้ได้มาทักทายกันแล้ว ดีใจค่ะ วันนี้ว่างก็เลยได้มา ตัวเช้าก็มาแหละ ตัวเช้าน่าว่าไม่ติดภารกิจอะไรค่ะ ตัวเช้ามาเจอกันแล้วค่ะ เมนูอะไรค่อยแลกัน แต่น่าจะให้เล่นมาแกงนะกินแหละ น่าจะไปลาดวันเย็นๆนะ ไปลาดซื้อกับข้าวมาไว้ โอเคค่ะ วันนี้เท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย